Time to reload.
There's a fire burning inside me. Cold steel calls out my name. Tempted to give in to the rage. Torn apart by this affliction, locked up inside myself. This life is much too young to fade. I ran away from the pain, always breaking down inside, incomplete. But now I see this won't be the end of me. The world around me sells an empty promise. They build you up just to watch you fall. It's time to meet this face to face.
สวัสดีครับผม DAyFEuS นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Yokai Saga ครับ เกมนี้ก็เพิ่งเปิดใหม่ได้ไม่นานสักสองสามวันเองนะ เออ วันนี้ผมก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับเกมแบบคร่าวๆนะครับ ครับคร่าวๆเรายังจะไม่เจาะลึกอะไรมากกับเกมนี้นะครับ ก็คือเกมนี้ก็เป็นเกม อาร์ พี จี ที่รวมเอาพวกภูตผีปีศาจจากพวกนิยาย ตำนาน หรือพวกเรื่องเล่าจากหลายๆประเทศเอามาให้เราสะสมนะครับ อย่างที่เห็นจากหน้าจอเลยนี่ก็คือพวกภูตผีที่ผมสะสมมาได้ เนี่ยอย่างเช่นไอ้เจ้านี่ อดูบิสเนี่ย จากของไอ้นี่ใช่ไหมอะไรอีทางอียิปต์ใช่ไหม อนูบิสเนี่ย ผมรู้แค่นี้แหละ <laughs> นะก็ประมาณนี้แหละครับ แล้วตัวละครที่เราจะสะสมได้นั้นเป็น ไม่ใช่เป็นสิ มีอยู่สองประเภทด้วยกันครับ หนึ่งคือนักล่า สองคือโยไกฮะ โยไกก็ไอ้พวกภูตผีปีศาจนั่นแหละครับ แต่ตัวละครที่จะลงต่อสู้ได้นั้นจะเป็นนักล่าครับผม นี่ฮะนักล่า นักล่าจะเป็นเจ้านี่ นี่ผมอยากนักล่า จะมีนักล่าแค่สามคนเท่านั้นนะครับที่ลงไปในดันได้ และอาจจะเกิดคำถามว่าแล้วเอาโยไกไปทำมะเขืออะไรใช่ไหมครับ ผมก็ขอตอบตรงนี้เลยครับว่าเราจะเอาโยไกไปสิงร่างของนักล่าเพื่อเพิ่มเพื่อเพิ่มความสามารถพร้อมทั้งได้รับ skill ความสามารถของโยไกมาใช้ได้ด้วยครับ อย่างเช่นก็อย่างที่คุณเห็นต้นคลิปนั่นแหละครับ ที่ผมเอาให้ดูอะตอนลงดันอะนั่นแหละ มันจะมีสิงในร่างนักล่าแล้วก็เพิ่มความสามารถให้นักล่า ก็ คลิปนี้ก็ขอเอาไว้แค่นี้แล้วกันครับ คลิปหน้าเราจะมาเจาะลึกเกี่ยวกับระบบต่างๆของเกมนี้แล้วกันนะครับ แล้วกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ